ไปดูอุบัติเหตุกันนะครับ อันนี้ก็อย่าประมาทนะครับถนนสายนี้ก็อันตรายเหมือนกันอันนี้รถรถบรรทุกน้ำมันนะครับยางแตกยางระเบิดนั่นแหละครับ เกิดพุ่งเขาชนรถเก๋งเกิดไฟลุกท่วมเลยอันนี้มีคนเสียชีวิตด้วยถนนสาย เชียงใหม่ลำปางนี่นะครับผู้สื่อข่าวเขารายงานเข้ามาช่วงสายๆวันนี้ครับวันหวยออกในวันที่หนึ่งนี่ ช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับพันตำรวจโทชัชวาลยอดอ้าย สารวัตรเวรนะครับ สถานีตำรวจภูธร แม่ทาได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถพ่วงนะครับรถบรรทุกน้ำมันรถบรรทุกน้ำมันนี่เกิดยาง ยางแตกยางระเบิดนะครับไปชนกับรถเก๋งแล้วก็ไฟลุกไหม้ด้วยบริเวณทาง ลงขุนตาลถนนเชียงใหม่ลำปางช่วงขาขึ้นนะครับหลักกิโลเมตรที่ห้าศูนย์สาม ห้าร้อยสามนะครับตำบลทาศพเศร้าอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนก็จึงได้ประสานงานกับรถดับเพลิง แล้วก็ กู้พงกู้ภัยไปที่เกิดเหตุไปช่วยกันดับไฟอย่างที่เห็นนี่แหละครับที่เกิดเหตุพบไฟกำลังลุกไหม้ตัวพ่วงบรรทุกน้ำมัน อันนี้ยี่ห้อฮีโน่หมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ หกสามเก้าหก ลำปางของบริษัทลำปางสีทองใช้เวลากว่าสองชั่วโมงจึงควบคุมเพลิงไว้ได้ รถบรรทุกนะครับ โอ้ได้ทับร่างของนายนิคมคำจันทาอายุห้าสิบเก้าปีผู้ขับขี่เสียชีวิตคาที่นะครับ ถูกชนหัวรถนี่แหละครับทับเสียชีวิตจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายนิคมขับรถบรรทุกน้ำมัน ก็มาถึงที่เกิดเหตุเกิดเกิดยางระเบิดตู้มนะครับก็ทำให้รถเสียหลัก พุ่งนะครับหลุดออกจากกันนะครับคือพ่วงน้ำมันเนี่ยมันหลุดออกจากกันแล้วก็พุ่งไปชนท้ายรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้ารุ่นโคโรนาสีเทาหมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าสามสี่ศูนย์หกพะเยามีนางสาวพัชรินเป็นผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ส่วนรถพ่วงนั้นก็เสียหลัก ตกลงไปกับไฟไหม้นะครับพรึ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 บแบบนี้นะครับ ก็คนขับเสียชีวิตก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับก็อย่าประมาทนะครับการขับรถขับลานี่มันอันตรายทุกเส้นทางเลยครับนะ ยิ่งช่วงนี้จะหน้าหนาวแล้วนะเช้าเช้านี่ขับรถระมัดระวังนะครับหมอกมันลงเยอะนะครับอันนี้เหตุเกิดที่ถนนสายเชียงใหม่ลำปางครับเมื่อเช้าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เองครับ